มาเลยครับ ใกล้แล้วเข้ามาอีกนิดอ่ะอ่ะนิดแล้วเข้ามาอีกหน่อย ขอโทษนะเจ้าภาพมือสั่นไปหน่อย
ไวกว่านี้ไวกว่านี้
เอ้ย
สันสู้มาสันสู้อู้
ไป อ้าวพวกเราบอกเลยนะ เต็มที่กันไปเลยสวีริกก็อีต้องบัมเลยเพื่อน เดี๋ยวดีเจจะขึ้นบูธละ ฟีดิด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  ก็ไม่บอก เธอไม่รัก ก็ไม่บอกเธอ
คุณน้องทีมขา อุ้ยเต้นนี่ก็จะไปแบบประกวดงานกาชาดค่ะน้องเทปทำไมคะชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงคะอุ้ยเต้นดูแบบเก็บกดมากอ่ะ โอ้ยสั่งเลย
ก็ทำไมล่ะคะทิพย์ไม่โอเคอะทำไมจะต้องมาด่าทิพย์ด้วยอะคะ ก็การที่ทิพย์ไปออกไปข้างนอกไปสุงสิงกับวุ่นวายกับคนอื่นหรือแม้แต่การที่ทิพย์ไม่มีผัวเพราะว่าโดนคำสาปเนี่ยมันผิดมากเหรอคะมันแย่เหมือนหมาเลยเหรอคะ
เออ ทิพย์ คู่แท้อะช่างมันเถอะถ้ายังไม่เจอแค่ตอนเนี้ยมีเพื่อนคบก็บุญแล้ว
ฟีดิดฟีดิดวัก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 
ก็คุณพี่คุณพี่แล้วก็คุณพี่ก็พูดได้สิคะก็คุณพี่มีผัวหมดกันแล้วนี่คะแต่ว่าน้องอะยังไม่มีนี่นา
ฮัลโหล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 น้องทิพย์ขาน้องทิพย์ขา คุณราชวีไปทำไมคะผัวนะฮะน่ารำคาญจะตายไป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 นี่สู้เราจ้างมาเป็นครั้งเป็นคราวนะคะสนุกจะตายค่ะ สบายใจไม่ปวดหัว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 
เออวันนี้ทำไมเด็กมาช้าจังล่ะคะเจเอเอเอ
มาช้าเหรอคะค่ะเดี๋ยวจะโทรไปจิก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 ให้เลยนะคะทุกคนคะเผาหัวบัมบัมบัมเผารอเลยค่ะ
ให้ไวเลยเจ๊ ไป เจ๊ ออกไปโทรสักที เลื้อยเก่งเลื้อยได้เลื้อยดี
ไปแล้วค่ะ เธอไม่รักอ่ะ ก็ไม่บอกอ่ะ
โอ้ยไวเลยเจ๊ ไปพวกเรา ยังไม่รัก
อืม นี่ปฏิบัติธรรมที่บ้านนี้เหรอเนี่ย ไม่น่าใช่ เฮ้ย ทำไมมีเสียงเพลงตืดๆด้วยวะ ดูชิ
อ้าวน้องอุ้ย
เอ้ย
มานานแล้วเหรอ ทำไมไม่กดกริ่งฮะตายแล้วรีบเข้าไปเลยนะข้างในเขารอกันอยู่แล้วนี่เกากันแกรกแกรกคันน่ะ ไปเร็ว
คุณพี่ครับคือ
ไม่ต้องคือแล้วรีบเข้าไปเร็วเพื่อนเพื่อนฉันรออยู่ข้างในตัวซีตัวสั่นกันไปหมดแล้วฉันก็ด้วยไปเร็ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอเข้าไปดูหน่อยดิว่าทำอะไรกัน
คิดอะไรอ่ะไปเร็วมาสิอ๋อเดี๋ยวก่อนอุ้ยเนื้อแน่นใช้ได้ รีบเข้าไปสิเอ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 าไปสิไปสิ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยคุณพี่ครับโอ้ยโอ้ย
หนีไปไหน
โอ้ยใจเย็นครับคุณพี่
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง